ดูจังหวะการจับกล้าพยัคฆ์ก็มีไล่แขนเอาไว้ไอ้ เริ่มจะตีได้เหมือนกันโอ้โหแต่ว่ากล้าพยัคฆ์นี่ขึ้นบนแล้วก็ล็อกแข็งแรงเหลือเกินนะครับดูจังหวะการล็อกของกล้าพยัคฆ์ครับ
นี่แหละครับล็อกเข้าข้อแล้วหาจังหวะเสียบหาจังหวะเด้งครับกล้าพยัคฆ์ ปล่อยให้เพชรอุบลตีมาตั้งหลายจังหวะครับอ้าว หมัดแรกกับศอกครับกล้าพยัคฆ์เพชรอุบลพยายามเกี่ยวล้มอ่าเอาจนได้ครับความพยายามสูงครับเพชรอุบลกวาดล่างทิ้งไปจนได้ครับ
อาศัยลูกเก๋าแล้วครับอ่าศอกคอยดักคอยปักเอาไว้ว่าต่างคนต่างนี่ครับ แหม่มีดคนละเล่มหรือเปล่าแล้วครับ ทั้งหมัดทั้งศอกเข้มข้นเหลือเกินครับยกยกที่สามของทั้งคู่ครับ จังหวะมัดตีไม่ตีครับเหน็บไปเหน็บก็เด้ครับแหม มีข้างล่างครับเขี่ยไปนิดนึงแล้วกันครับ
โอ้โหนี่ได้อาศัยจังหวะอาศัยเหลี่ยมครับเพชรอุบล ยังไงครับกล้าพยัคฆ์อ้าวเด้งขวาคืนวงในพยายามหาจังหวะเสียบครับโอ้ยมีแผลแตกครับกล้าพยัคฆ์ยังไงครับตอนนี้มีที่ระลึกจากทางด้านเพชรอุบลซะแล้วครับ
เพชรอุบลนี่มีศอกนะครับทัดมาลานี่ทำได้ดีเอาละครับแลกกันแบบนี้นะครับใครดีใครอยู่เลยนะครับไม่มีใครยอมใครล็อกได้วงในตีมาถนัดนี่กรรมการธนากรแยกนะครับมาเริ่มกันใหม่นะครับ ดูว่าจะเดินเบียดเหมือนกันแล้วกล้าพยัคฆ์โอ้สับศอกเอาทางซ้ายทางขวาเพชรอุบลนี่อาศัยลูกแม่นเลยครับวงในมาดูกันที่วงในไอ้ โอ้วงในนี่กล้าพยัคฆ์ดูจะจับได้แข็งแรงกว่าแล้วครับ
กล้าพยัคฆ์ก็อาศัยลูกขยันนะครับ เดินทำเดินชนครับส่วนเพชรอุบลก็แหมมีเก๋ามีเหลี่ยมสุดท้ายเอาแข้งขวาครับกล้าพยัคฆ์ ศอกครับ สับเข้าไปอีกเอา อ่า ทั้งถางป่าทั้งสับต่อหน้าครับศอกมาของกล้าพยัคฆ์ครับ
โอ้โหแลกไปแลกมาในกล้าพยัคฆ์นี่บาดแผลมาเพิ่มครับเอาละปักศอกคืนเรือจิ้มเรือกล้าพยัคฆ์พยายามจามศอกคืนมาครับ วงในมีเสียบ
เลือดเข้าตาไหมเนี่ยพี่
โอ้แน่นอนครับ แต่ไปแตกใต้ตาครับก็คอยดูแผลตอนหมดยกครับเอาละครับ
เอาละครับก็พยายามจะฮึดแล้วนะครับลำตัว วงในจับได้พยายามจะเด้งจะตีโอ้โหกลายเป็นคู่สนุกไปเลยนะครับคู่นี้ก่อนชกนี่ใครๆก็มองว่าก้าวพยัคฆ์แข็งแรงเหลือเกินแต่ว่าวันนี้ เพชรอุบลก็สู้ยิบตานะครับมาทุกเม็ดเหมือนกันกล้าพยัคฆ์ก็แตกเลือดนี่ไหลเป็นทางเลยครับ
ขยับเข้ามาครับทำเกมกันต่อแหมต่างคนต่างเตะแล้วครับ ขวาเจาะไปซ้ายไม่โดนเจอทำโทษแล้วก็ศอกมาครับ เบียดเข้าไปดีเหลือเกิน แต่ตัวเองก็โอ้โหเลือดใครของใครเนี่ยโอ้โหงงไปหมดแล้วครับหมดยกที่สามครับ
ไปได้บาดแผลที่ลึกครับกล้าพกล้าพยัคฆ์ครับยกต่อไปยกที่สี่ครับแหมมั่นใจว่ายกนี้ ดูเดือดขึ้นอีกหลายเท่าตัวแน่นอนครับพี่อาลี
โอ้มอนยันหลักทีเดียวนี่กระเด็นไปเลยนะครับ อ่ะได้ใจแล้วนะครับยาฉีดนี่เพิ่มเป็นหนึ่งแสนบาทแล้วด้วยนะครับให้กับเพชรอุบล วงในเบียดเข้าไปปล้ำโอ้โห ดูนะครับจังหวะกดกดนี่แข็งแรงเหลือเกินนะครับโอ้ เรียกว่ากดโชว์เลยนะครับ
แม่กลายเป็นลิงปีนต้นมะพร้าวไปเลยครับ เออเอาถีบไว้โซ่ศอกมาศอกมานี่ครับ แม่ขอโหนขอโน้มกิ่งฟ้าหน่อยครับกล้าพยัคฆ์
โอ้โหเร่งมากไปหรือเปล่าครับยกที่แล้วกล้าพยัคฆ์น้ำมันหมดถังหรือเปล่าครับออกมายกนี้นี่โอ้โหโดนเพชรทางด้าน เพชรอุบลนี่อ่อนแรงครับกล้าพยัคฆ์ทีบซ้ายมาเอาแล้วครับเพชรอุบล ต้องรวบรวมพละกำลังขึ้นมาครับ เดินหน้าเข้ามาเพชรอุบลกล้าพยัคฆ์กอดสะพายแรงล็อกไปล็อกมายังไม่ตีแม่มีเหน็บเอาเชิงอีกครั้งหนึ่งครับทางด้านกล้าพยัคฆ์ครับ
เรียกว่าทำท่าจะยุบจะย่นไปเลยนะครับเพชรอุบล โดนหักเข้าไป แล้วก็นี่ครับตื้อไม่เลิกด้วยนะครับกล้าพยัคฆ์เบียดเสียบไปเรื่อย นี่จะเขย่าโชว์ด้วยนะครับเอามาดูกันนะครับเหลืออีกสองนาทีทีมงานก็สั่งให้เพชรอุบลที่เดินเบียดเข้าไปปล้ำใน หยุดแล้วนะครับตอนนี้นี่โดนเข้าไปเยอะเหลือเกินครับ
อ่ะขอใช้คำพี่อาลีเลยครับมาดูเหมือนจะไขลานไปเลยครับ อืมเพชรอุบลครับ ดูช้าดูเนี่ยครับอืมไม่ค่อยจะหือจะอือเท่าไหร่ครับ
แต่ก็ยังประมาทไม่ได้ครับทางด้านเพชรอุบลนี่ยังมีศอกนะครับโอ้ยกล้าพยัคฆ์เตะขวาเพชรอุบลจามศอกซ้ายยังมีความหวังครับสับไปเรื่อยเดี๋ยวก็ได้แผลจนได้ครับเพชรอุบลพยายามเน้นศอกขึ้นมาครับ กล้าพยัคฆ์เกาะในได้ล็อกไปตีไปล็อกไปเสียบไปครับ
กล้าพยัคฆ์ก็ต้องเบียดปล้ำในไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเพชรอุบลก็ยังมีฮึดตลอดนะครับทั้งหมัดทั้งศอกและศอกนี่โอ้ทำงานได้ดีนะครับวันนี้อ้าวเลือดก็ออกเยอะด้วยนะครับ นี่นะครับสับเข้าไปอีกแล้วมาดูจังหวะการล็อกบิดลงไปเททิ้งเลยครับ
อันนี้เลือดของใครบ้างครับของแดงอย่างเดียวเนาะแต่ไปเปื้อนที่หน้าน้ำเงินนะ
เลือด เลือดมุม เลือดมุมแดงล้วนๆเลยครับ
ครับ
อ้าวตะวันฮุกซ้ายโอ้ยก้นเตี้ยครับลูกนี้เพชรอุบลโดนเข้าไปกล้าพยัคฆ์แหมมีโชว์มีฉายครับโฉบออกข้างเอาเตะขวาเลาะเลมไปก่อน จังหวะฉายของเพชรทางด้านของกล้าพยัคฆ์ก็เพชรอุบลยังเข้าไม่ถึงตัวครับอ้าวจับได้ได้เพชรอุบล ล็อกในได้ก็จริงครับแต่ยังตีไม่ได้ครับพี่อาลี
ก็พยายามจะฮึดอยู่แล้วครับเพราะว่ายาฉีดนี่หนึ่งแสนบาทด้วยนะครับนี่แหละครับแข้งซ้ายคอยสกัดเอาไว้เจาะยางขยับเข้าไปโอ้มีศอกสลับ มาดูว่าเพชรอุบลพยายามฮึดพยายามสู้อย่างเต็มที่นะครับเลือดก็เยอะด้วยนะครับ แต่ว่าจุดมันอาจจะไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับตอนนี้ไม่ได้แตกในจุดที่สำคัญแล้วครับ
เนี่ยเดินเข้าไปก็จริงครับแต่ว่า เจอกล้าพยัคฆ์แก ขยับเข้ามาออกเข้ามาทำก่อนครับมีขวาดักเอาไว้แล้วก็เนี่ยครับหมดยกที่สี่อุบลนะครับ
เอาละครับจากนี้ไปนี่ถือว่ากดดันครับเพชรอุบลต้องเติมมาเติมต่อเป็นการใหญ่ครับ
ยาฉีดในหนึ่งแสนบาทนะครับยังรออยู่นะครับทีมงานก็สั่งให้ต่อยหมัดสับศอกเข้าไปนะครับย้ำไปที่แผลเดิมแต่ว่าดูนะครับกล้าพยัคฆ์ล็อกเอาไว้ก่อนเลยนะครับเรียกว่าไม่ประมาทนะครับชกละเอียดนะครับ
เดินเข้าไปครับเพชรอุบล กล้าพยัคฆ์รอตั้งรับซ้ายหน้าถีบเอาไว้แหมมีมีสับขาหลอกได้พลิ้วเหลือเกินครับพลิ้วเหลือเกินครับ
นี่แหละครับผิวไหวดังสายน้ำครับกล้าพยัคฆ์เพชรอุบลแม่ง้างศอกมาจากโน่นแล้วครับมาจากอุบลครับ ขยับมานี่กล้าพยัคฆ์รู้ทันครับพลิกออกข้างไปได้ครับ
เดินเข้าไปครับ เดินอย่างเดียวครับเพชรอุบล พยายามจะแตะนวมขอสงบศึกแล้วครับกล้าพยัคฆ์ ไม่สงบก็เตะซ้ายไปครับ ล่อสะท้อนแขนนะครับขวาเตะมายกบังได้ครับ
เพชรอุบลก็ไม่ยอมนะครับก็พยายามจะขยับจะฮึดอยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะศอกโอ้โดนบวกศอกไปอีกแล้วครับเอาละครับเริ่มจะยอมสยบแล้วนะครับ <laughs> แตะนวมกันเข้าไป
นี่แหละครับกล้า กล้าพยัคฆ์นี่ส่งสัญญาณสงบศึกครับบอกพอแค่นี้ครับไฟหน้าว่ากันใหม่ครับ
โอ้ แต่ว่าคู่นี้ก็ชกกันมาตั้งแต่ยกแรกๆเลยนะครับแลกกันแบบเจ็บๆทั้งนั้นนะครับต่างฝ่ายต่างโดน
ใช่ครับ
แต่เป็นความแข็งแรงนะครับของกล้าพยัคฆ์ที่ดูจะได้เปรียบเหนือกว่าแล้วครับ
แม้ว่าไปปลายจะผ่อนแต่แหมเขาชกกันมาตั้งแต่หัววันแล้วครับก็ชื่นชมแล้วครับ เพชรอุบลเอาไม่เอาครับ ใจอยากจะเอาครับ แหมแต่ว่าโดนไปบางทีก็ เยอะๆมันสะสมอะครับ
ก็
ส่วนกล้าพยัคฆ์เองก็เนี่ยครับ โอ้โห
เลขมาเยอะครับ
โดนฝากรอยบาดแผลเอาไว้ที่ใบหน้าครับ
ไปฟิตสู้มาใหม่ครับถือว่าหัวใจสอบผ่านครับเพชรอุบล แพ้ชนะเป็นเรื่องของเกมกีฬาครับแต่วันนี้ก็แสดงเห็นว่าหัวใจไม่ยอมแพ้ครับ เอาละครับแหมประสบการณ์อาจจะดูเป็นรองครับการเดินเกมนี้ก็เลยยังติดติดขัดขัดฮะ ครับยังเดินไล่จี้ต่อครับเพชรอุบล ความคิดนี่จินตนาการยังมีล้นเหลือครับแต่การกระทำนี่ยังทำไม่ได้ครับคิดได้ทำไม่ได้ครับเพชรอุบลวันนี้
อ่ะก็ เป็นลักษณะถ้อยทีถ้อยอาศัยแล้วครับแบบนี้ครับ พยัคฆ์เองก็เห็นว่าตัวเองนี่เพลี่ยงพล้ำกว่าก็ไม่อยากจะทำคู่ต่อสู้แล้วล่ะครับ โดยสปิริตด้วยหัวใจของนักกีฬาครับ
ก็อาชีพเดียวกันนะครับรู้แพ้รู้ชนะแล้วก็ไฟหน้าว่ากันใหม่ครับ เอาละครับเพชรอุบล เดินมาจนสุดครับแต่ไล่ไม่จนครับวันนี้พยายามมาทุกท่วงท่าครับ แถวนี้ก็กล้าพยัคฆ์ก็เก่าเกมเหลือเกินครับเอาละครับระฆังยกสุดท้ายดังขึ้นมาครับ ก้มกราบกันเรียกว่าเป็นภาพสวยงามครับมวยทั้งคู่ แลกกันเหน็ดเหนื่อยแลกกันเจ็บๆกันสุดท้ายก็เป็นพี่น้องกันครับพี่อาลี
เดี๋ยวมาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับกรรมการธนากรก็เดินเก็บใบคะแนน แล้วก็หันไปชูมือให้กล้าพยัคฆ์ทีเด็ดเก้าเก้านะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกดูเดือด ขาดลอยท้ายๆเลยครับมวยคู่นี้